สาว mean wine in Vietnam ใช่ไหม Is that right? But my Thai is so good. Thank you so much. I'm Thai. Pon, you want to be idol like Santa? อ่าจริงๆแล้ว ผมก็มีความฝันอยากเป็นศิลปินนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวค่อยๆ พัฒนาความสามารถไปเรื่อยๆแล้วกัน But my Thai is so good นะ You know my Thai is so good because I'm Thai. ผมชอบมากเลยคลิปนี้ ผมเจอทุกคนเดี๋ยวนี้คือ เวลาผมไปที่ไหน ผมเจอใครเขาก็จะเดินมาบอกว่าปอน your Thai is so good นะ Yes, my Thai is so good because I'm Thai. หรือเดี๋ยวนี้ก็มีคนเริ่มจำผมผิดแล้วนะครับว่าผมคือใคร ผมคือภูวินหรือเปล่า จริงๆแล้วก็นั่นแหละครับ ผมก็คือผมนั่นแหละ ผมก็คือ My Thai is so good. ผมคือคนไทยครับ <laughs> พอไลฟ์คนเดียวมันก็ดูเหงาๆเหมือนกันนะ แต่ว่านั่นแหละครับ Xin chào โอ้ยไปเวียดนามครั้งล่าสุดแฟนคลับเวียดนามเยอะมาก Cảm ơn ไปใช่ปะ Cảm ơn Cảm ơn Cảm ơn แปลว่า thank you. Cảm ơn Cảm ơn. My Vietnam is so good too, but I'm not Vietnam, I'm Thai. <laughs> ไปเรื่อยครับ ไม่ได้ไปไหน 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 แค่แบตเหลือ20นะฮะ ไม่ได้ไปไหน แบตเหลือ20เฉยๆ You look cute as always. อ๋อ thank you so much นะครับ จริงๆแล้ว ผมอยากเต้นครับ แต่ว่ามันดึกแล้วนะ มันจะ5 ทุ่มแล้ว Can you say something in Japanese? อ่า日本語わからない。日本語大好き。愛してる。What do you think about Italy? Yes, I like Italy so much. Maybe one day I would like to visit your country, but I'm Thai, my Thai is so good.
อ๋อ so cute เท่ากับ thank you what? อ๋อ you speak Japanese so good. Yes, because I watch many of Naruto. <laughs> Why you like Jaehyun? Because oh my god, he is so handsome. อืม พี่เจมีไนน์วันนี้พี่หล่อมากค่ะขอบคุณนะฮะ อืม เป็นใคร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  คิดถึงแล้วสิ ใช่แล้ว วันนี้เรามาไลฟ์นะครับ วันนี้ผมไม่ทิ้งทุกคนแล้วผมก็อยู่นานด้วย นั่นวันนี้น่าจะเป็นไลฟ์ที่ผมอยู่นานที่สุดเพราะปกติเวลาผมพูดไปเรื่อยแค่10 นาทีผมก็ไปนอนแล้วครับ แต่วันนี้ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันที่ผมยังไลฟ์อยู่ เป็นเพราะผมคิดถึงทุกคนนะผมเลยไลฟ์นะฮะ I miss you guys. The reason why I มีแฟนอินเตอร์เยอะเพราะฉะนั้นผมจะพูดภาษาอังกฤษ Usually I am a shy person, so I live IG แค่แบบ10 minutes อะไรเงี้ย But this time I know you miss me, so I will live a little bit longer นะ คุณปอนผมขออยู่ต่อ1 อาทิตย์นะงั้นผม ไม่เรียนเต้นกับคุณแล้วนะงั้นอะอยาก นั่นแหละครับ เลือดเขียวใช่ครับผมเลือดเขียวครับ เป็นเดอะฮักหรือเปล่าไม่รู้เลยเลือดเขียว <laughs> ชอบสำเนียงมากโอ้โห ก็คือเธอจะล้อสำเนียงเราใช่ไหม อืม เคยทำ MBTI ไหมไม่เคยทำอ่ะแต่ว่าแบบมันคืออะไรอ่ะ พี่ปอน there is some oh no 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 ผมเป็นคนกลัวผีนะเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะไม่ พูดเรื่องนี้กันนะครับ But my Thai is so good, so เรา let's talk about another topic ที่ไม่ได้มีใครอยู่ข้างหลังเพราะข้างหลังผมคือกำแพง นะครับ อืม นี่กี่โมงแล้ว สี่ทุ่ม 56 จริงๆแล้วผม อยากเต้นให้เก่งแบบ จะมาชวนคุยแล้วกันนะถ้าเกิดทุกคนถามว่าผมว่าทำไมพี่ปอนถึงแบบ ถึงชอบเต้นอะไรเงี้ยผม ไม่รู้สิครับคือผมแบบว่าอยากทำแบบเกี่ยวกับพวกแบบเต้นเต้นอะไรเงี้ยเราเคยมีความตั้งใจอยากเต้นเก่งแบบ หวังอี้ป๋ออะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วเขาเป็นไอดอลผมก่อนที่ผมจะ เข้าวงการบันเทิงเนี่ยจริงๆช่วงที่ผมชอบ NCT นี่คือผมก็ชอบอี้ป๋อเหมือนกันแบบเราดูรายการเขาเต้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบคนนี้แบบเป็นนักแสดงที่แบบที่เก่งมากแบบเขาเต้นเก่งมากแสดงก็ดีเล่นสเก็ตบอร์ดก็เก่งขี่มอไซค์ก็ได้โอ้โหแบบ แล้วคือ skill การเต้นของเขาคือไม่ใช่แค่เต้นได้นะคือเขาเต้นเก่งอะครับ ผมก็เลยแบบ เป็นไอดอลผมเลยถ้าเกิดให้เลือกแบบ คนหนึ่งอะไรอย่างนี้ ถ้ามีโอกาสก็ ขอให้อนาคตผมได้ฝึกเต้นให้ตัวเองให้เก่งแล้วก็มีโอกาสได้เต้นกับเขานะครับ หวังอี้ปอ มีคนถามภูวินอยู่ไหนภูวินไปร้องคาราโอเกะอยู่มั้งครับตอนนี้ กรุงเทพเป็นยังไงบ้างคะร้อนค่ะ กรุงเทพร้อนมากเลยค่ะ พี่ปอนใครอยู่ข้างหลัง น่าจะเป็น อะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วนะครับ ไม่ได้นอนหรอกต้องอาบน้ำก่อน ติงติงติงตังตังติงตังติงติงติงตังตังตังผมชอบเพลงนี้มากเลย มีคนคอมเมนต์ด้วย มีคนบอกให้เมาส์ตอนออกกองโอเคเราจะมาเมาส์ตอนออกกอง Our Sky กันนะครับผมจะบอกเลยว่า Our Sky มี2ตอนต้องถ่าย4คิวใช่ไหมครับแต่พอถ่าย4คิวเนี่ย ก็ร้อนครับผม ร้อนมากเลยฮะ คนในกล้องหล่อไหมล่ะครับ เดี๋ยวเขาก็จะหาผมเป็นนักเลงคีย์บอร์ดอีกงั้นผมตอบว่าหล่อก็ได้ครับ แต่ว่า แจฮยอนกับภูวินหล่อกว่าครับ ตอนนี้ผมเลิกตรรกะที่บอกว่าถ้าจิตใจสะอาดไม่ต้องอาบน้ำนะครับทุกคนครับตอนนี้ผม อาบน้ำแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วต้องไม่ล้อผมนะครับ But my Thai is so good คิดถึงทุกคนนะครับ ติงติงติงตังตังติงตังติงติงติงตังตังตัง นะครับเป็นไผ่เป็นไข่เป็นไข่เป็นไข่ ไม่เป็นไรเราก็ยังไม่อาบน้ำให้นะเราต้อง อย่าทำแบบอย่าทำตามผมนะครับ ไม่อาบน้ำไม่ได้นะต้องอาบน้ำนะครับ เพลงนี้เต้นในกองทั้งวันใช่ครับตอนนั้นผมกลับจากแฟนมีตเวียดนามมาแล้วผมก็ไปถ่าย Our Skyy คิวสุดท้ายผมกับภูวินก็ร้องตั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 งติ้งตังติงติงติงตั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 งวันเซฟเซฟไอ้ร้องทั้งวันเลย พี่ปอนพูดภาษาไทยเก่งมากI'm Thai I want to see Pon Phuwin but I have no money but you can have my heart okay อืม เดี๋ยว อีก5นาทีสุดท้ายนะครับแต่อีก5นาทีสุดท้ายผมจะ แบบน้ำ นะครับ สปอยตอนพรุ่งนี้หน่อยได้ไหมก็ไปทัศนศึกษานะครับยังไม่กลับมาเลย นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ถึงเวลากลับจากทัศนศึกษาแล้ว Your dance very good บูเช็คบูเช็ค Perfume ผมชอบมากผมฟังหลายรอบแล้ว I like perfume โดเจจัง so much I miss you hope to meet you again yes miss you too นะ นั่นแหละครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม Our Skyy ไปดูย้อนหลังได้นะครับผมใน YouTube แล้วพรุ่งนี้ก็มีอีกตอนหนึ่งนะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับผมยังไงก็ฝากผลงานผมต่อไปด้วยนะครับแต่ผมจะตั้งใจเต้นให้เก่งกว่านี้ครับ อยากเต้นให้แบบเก่งๆเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วนะครับ My Thai is so good because I'm Thai. Good night.